เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับโรงพยาบาลแม่สอด จัดการอบรมแกนนำสุขภาพชุมชน ที่ชุมชนมณีไพรสณฑ์เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์ค่ะ
กองงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอด จัดโครงการอบรมความรู้ด้านสุขภาพแกนนำชุมชนมณีไพรสณฑ์ณอาคารอเนกประสงค์ที่ทำการชุมชนมณีไพรสณฑ์เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยมีนายเฉลิมเกียรติปัญญาสว่าง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม รักษาราชการแทนรองปลัดเทศบาล เป็นประธานเปิดการอบรม และมีนายสมบูรณ์หิรัญโชติปลัดเทศบาลนครแม่สอด รักษาราชการแทน นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เข้าเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรม โดยมีเจ้าหน้าที่กลุ่มงานศูนย์สุขภาพครอบครัวโรงพยาบาลแม่สอด เป็นวิทยากรให้การอบรม และมีอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน กลุ่มสตรีแม่บ้าน และคณะกรรมการประธานชุมชน เข้าร่วมการอบรมในครั้งนี้ โดยการจัดการอบรมประกอบด้วยกิจกรรมนั่งสมาธิบำบัด การเสวนาปัญหาโควิด -19 ในสถานการณ์ณปัจจุบัน เรื่องสุขภาวะทางอารมณ์ในการดำรงชีวิตในยุคปัจจุบัน การอบรมแกนนำดูแลสุขภาพเบื้องต้นแก่ประชาชนในชุมชน เรื่องการป้องกันดูแลตนเองในยุคปัจจุบันที่มีโรคอุบัติใหม่ การให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องการตรวจ ATK การวัดความดัน การเจาะ DTX พร้อมการลงมือปฏิบัติจริงโดยการแบ่งกลุ่ม หลังการอบรมได้มีการประเมินผลการอบรมในครั้งนี้ด้วย